นี่ชื่อราชาไอศครีมศรีราชา
ใช่แล้ว
เขาบอกว่าเป็นร้านเด็ด
<coughs> อยู่หน้าร้านต้มเลือดหมูนายแดง
อืม
ตรงข้ามสวนสาธารณะ
ตรง ไอ้ที่เราจะไปอะไรนะ อ่าโรงพยาบาลสมเด็จ <laughs> มีเมนูแปลกๆเยอะเลย
โรงพยาบาลนะ เออโรงพยาบาลสมเด็จ
มีมะขามด้วย
มีใบบัวบกด้วย
เออ แล้วตอนนี้คือคนแบบเต็มหน้าร้านเลยนะทุกคน และที่เรายืนต่อแถวอยู่เนี่ยข้างหลังก็คือแถวก็คือแบบยาวมาก นี่นะ
มีท็อปปิ้งให้ใส่ด้วยเพียบเลย
ท็อปปิ้งนี่ใส่เองเหรอ
ใช่เห็นเขาตักกันลืมๆๆๆอยู่นะ
อืม
เห็นปะ
ตรงนั้นคือท็อปปิ้งนะ ออกหนังสือพิมพ์ด้วย ตลอนชิม มีเมนูนะจ๊ะ
ดู
แล้วก็อีกถ้วยหนึ่งเป็นบลูเบอร์รี่กับลิ้นจี่ครับ
แล้วก็อีกแก้วหนึ่งช็อกโกแลตนมสด
อย่างนี้
อันนี้ของเธอ
ได้แล้ว
มาตัง
นี่เป็นท็อปปิ้ง
ของผมเท่าไหร่หกสิบใช่ไหมครับ
พี่หนึ่งเลือกไม่ถูกเหรอ <laughs> คือ ท็อปปิ้งเยอะมาก ขายดีมากนะคะ เป็นไงบ้าง
อร่อย
อันนี้คือกินจนจะหมดแล้ว
อันนี้ไมโลไมโล
อันนี้แก้วเท่าไหร่
ยี่สิบบาทเอง
อ๋อ เป็น อันนี้จะเป็นแบบแก้วแบบราคาแบบต่ำสุดนะคะ ก็จะยี่สิบ แล้วก็มีหลายราคานะ
อ่า
นี่ของเรา
มันเป็นไอติมปั่นเอง
อร่อย เนื้อมันนุ่ม เนื้อนุ่มนะ ตอนนี้ก็คือคนก็คือแบบยังเต็มร้านอยู่นะ นี่
คุณหมอมากินเยอะหมอพยาบาลมากินเยอะ
อันนี้อยู่ใกล้ๆอ่าตรงทางไปโรงพยาบาลสมเด็จนะคะ สมเด็จ
อันนี้อยู่อยู่ตรงข้ามกับ
เอ่อศรีราชานะ
อยู่ตรงข้ามสวนสุขภาพ
อ่า ตรงข้ามสวนสุขภาพ อร่อยอร่อยเชียร์
อร่อย
<laughs>
ต้องโดนอย่างแก้วหน่อย
อะไรนะ ทุเรียน
ทุเรียนกับไข่เค็ม
กับไข่เค็ม
เป็นไงบ้างอันนี้ทุเรียนใช่ปะ
ชอบทุเรียน <laughs>
เป็นไงบ้างอร่อยไหม
แต่ว่าไข่เค็มมันอยู่ข้างล่างยังไม่ถึง นี่ ท็อปปิ้งคือแบบเลือกไม่ถูกเลย เยอะมาก
มีปัญญามีปัญญาใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไป
อืม
อ่ะเดี๋ยวรอรอตอนไข่เค็มแล้วกัน
ไข่เค็ม
ไข่เค็มเป็นไงบ้าง
มันก็เป็นเนื้อไข่เค็มอ่ะ เป็นเนื้อแบบไอ้นี่เลยอ่ะ ไม่ใช่แบบละเอียดนะ ก็แบบได้เคี้ยวอ่ะ พอได้เคี้ยวแบบ
มันมีแบบไข่เค็มกับไข่แข็ง
ไม่แข็ง
ถ้าไข่แข็งมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคนดูลูกค้าข้างหลังเยอะแยะเลย
อืม
มาเรื่อยๆนะ
ใช่ หนูว่าไฮไลท์อ่ะ มันอยู่ที่
ไอติมรสแปลก
ไอติมรสแปลกด้วย แล้วก็อะไรอะเนื้อไอครีม ไอศครีมอ่ะมันนุ่ม
ๆอืม
แล้วก็ท็อปปิ้งเยอะ เยอะมาก
ใช่เยอะมากของดีศรีราชา
ต้องมา อืม ใครจะมาก็มาได้
อ่ะเงียบหมดแล้ว
หมดแล้ว ยังไม่หมด <laughs>
ไปไปดู
โอเค ดูบรรยากาศ